The Standard ร่วมกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จัดงาน Step Life Marathon งานวิ่งมาราธอนที่ให้แรงบันดาลใจและเป็นกันเอง วันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดอุทัยธานี กับ route วิ่ง สาม ระยะ สิบสอง กิโลเมตร ท้าทายระดับ Beginner ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร up spec ความท้าทายสู่ Half Marathon และ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร Full Marathon ที่เก็บครบทุกไฮไลท์ของตัวเมืองอุทัยธานี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่ race dot thai dot run The Standard Member รับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเจอกันที่งาน Step Life Marathon
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
Il Milione scritta da Rustichello da Pisa dal Marco Polo งวดที่แล้วครับเราคุยกันถึงเรื่องนี้ถูกไหมครับหนังสือ Il Milione โม้เป็นล้านหรือเป็นล้านล้านเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคำบอกเล่าของมาโคโปโลจดบันทึกโดยรุสติเคโลนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าในบริบทของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างงวดที่แล้วอธิบายให้ฟังแล้วว่าหนังสือทั้งหมดเนี่ยมีสี่เล่มด้วยกันอธิบายเรื่องอะไรกันไปบ้างเดี๋ยววันนี้จะไปคุยว่าข้อพิพาทของนักประวัติศาสตร์พิสูจน์ว่าเขามีตัวจริงไหมเขาเดินทางไปจีนไหมเดี๋ยววันนี้มาคุยกันแต่เริ่มต้นที่ตัวหนังสือกันก่อนเลยครับหนังสือเล่มนี้ก็ถูกเขียนขึ้นนะครับในต้นศตวรรษที่สิบสี่นะครับแปลว่าก่อนเกิดการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ของโยฮันเนสกูเทนเบิร์กเพราะแท่นพิมพ์โยฮันเนสกูเทนเบิร์กเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีหลังจากนั้นกันด้วยดังนั้นหนังสือเล่มนี้ครับที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบก๊อปปี้เป็นหนังสือที่ถูกคัดลอกมือกันมาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก๊อปปี้ก็เลยมีน้อยมากหนึ่งร้อยห้าสิบก๊อปปี้แค่นั้นเอง หนังสือเล่มนี้ครับถูกเขียนขึ้นด้วยภาษา original นะต้องบอกกันว่ายุคนั้นภาษาอิตาเลียนยังไม่เกิดนะครับ คาบสมุทรอิตาลีมีภาษาถิ่นหลากหลายภาษารุสติเคโลเป็นคนปีซ่าครับ ภาษาที่เขาเขียนครับ คือเป็นภาษาฝรั่งเศสเวเนเชียนท่านอาจจะถามมันคือภาษาอะไรเหรอภาษาเวนิสจริงๆแล้วก็คือเป็นภาษาละตินผสมกับภาษาฝรั่งเศสนี่แหละครับรุสติเคโล เรียนภาษานี้มาก็เลยได้มีการจดบันทึกนะครับในหนังสือ Il Milione เป็นภาษานี้ก็คือภาษาฝรั่งเศสเวเนเชียนนะครับ ถามว่าทำไมเป็นภาษานี้เพราะว่าในเวลานั้นภาษานี้เป็นภาษาที่ใช้กันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับในโลกของการเดินทางเพราะว่าชาวเวนิสนี้เนี่ยถือว่าเป็นชาติที่มีความสามารถในการเดินเรือพาณิชย์พอสมควรทีเดียวอย่างไรก็ตามครับหนังสือเล่มนี้ original เป็นฝรั่งเศสเวเนเชียนก็จริงแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังสือที่มีความน่าสนใจจึงถูกแปลไปในภาษาอื่นๆอีกเช่นภาษาเวนิสเพียวๆซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าฉบับนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยม ต่อมาถูกแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส หลังจากนั้นนะครับถูกแปลออกมาโดยนักบวชชาวโดเมนิกัน ก็คือนักบวชลัทธิโดเมนิกันนะครับหรือว่าสำนักโดเมนิกันออกมาเป็นภาษาลาติน นะครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดจะบอกว่าบันทึกเล่มไหนน่าเชื่อถือที่สุดเพราะต้องบอกว่าการแปลบางทีก็ไม่ได้มีความหมายว่าตรงไปตรงมานะครับ เราลองไปดูครับว่าก๊อปปี้ต่างๆในแต่ละภาษานั้นอาจจะมีการถูกพิสูจน์แตกต่างกันไปด้วยแต่ละก๊อปปี้ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเนื้อหาการตีความไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับแตกต่างกันในรายละเอียดไปด้วย อย่างที่ได้บอกนะครับว่าก๊อปปี้ทั้งหมดเลยจะเป็นกี่ภาษาก็ตามแต่เป็นหนังสือเขียนมือ และหลังจากนั้นอีกกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี เมื่อมีแท่นพิมพ์แล้วเชื่อไหมครับว่าหนังสือ Il Milione ของเขาเป็นหนังสือที่ถูกพิมพ์มากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกในเวลานั้นรองจากพระคัมภีร์ไบเบิลแต่เพียงอย่างเดียวครับวิธีที่นักประวัติศาสตร์จะมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับมีหลายวิธีนะครับอย่างที่บอกพิสูจน์สองข้อนะครับหนึ่งไปจีนจริงไหม สองมีตัวตนจริงหรือไม่ แนวทางของนักประวัติศาสตร์ครับก็คือการกลับไปดูบันทึกของสำนักวาติกันนะครับว่าสิ่งต่างๆที่มาโคโปโลอ้างถึงสำนักวาติกัน มีปรากฏในบันทึกของสำนักวาติกันหรือไม่ต้องยอมรับนะครับว่าศาสนจักรในเวลานั้นเนี่ยมีการจดบันทึกเป็นอาร์ไคฟ์นะครับเป็นบันทึกที่ละเอียดและมีการบันทึกกันโดยต่อเนื่องมาตลอดเวลาอยู่แล้วดังนั้นหากว่ามีอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระบัญชาของพระสันตะปาปาเช่นการส่งนักบวชสองรูปไปยังต้าหยวนตามคำอ้างของมาโกโลถ้ามีจริง ก็จะต้องถูกบันทึกเอาไว้ นอกจากนี้ครับการตรวจหาชื่อของข้าหลวงราชสำนักหยวนที่เป็นชาวเวนิส ก็น่าที่จะได้รับการบันทึกเอาไว้ในพงศาวดารของจีนอยู่บ้างพูดง่ายๆในยุโรปก็จะต้องมีการจดบันทึกเอาไว้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีชาวยุโรปมาเยือนคนจีนเองก็น่าจะมีการจดบันทึกเอาไว้บ้าง แต่ปรากฏแบบนี้ครับแหล่งจีนนั้นมิได้มีการบันทึกเอาไว้เลยว่ามีคนชื่อมาร์โคโปโล หรือฝรั่งที่มีลักษณะเหมือนกันกับเขาเอาไว้ ในบันทึกของจีนฉบับใดๆเลย สำหรับบันทึกของสาธารณรัฐเวนิสกันเองซึ่งปกติแล้วจะมีระบบสัมมโนประชากรที่ชัดเจนตั้งแต่ยุคนั้นเลย มิได้มีการบันทึกคนที่มีชื่อว่ามาร์โกนามสกุลโปโลแม้แต่นิดเดียว นอกจากนี้สำนักวาติกันคือศาสนจักรไม่ได้มีการบันทึกเรื่องราวที่พระสันตะปาปาส่งนักบวชสององค์ไปรับราชการที่ราชสำนักมองโกลแม้แต่นิดเดียว นอกจากนี้ครับยังมีการพิสูจน์ผ่านสิ่งที่มาโคโปโลพูดถึงแผ่นดินจีนนะครับซึ่งใครๆก็น่าจะไปจีนและน่าจะพูดถึงในเวลานั้นครับ คือหนังสือของเขาสี่เล่มไม่ได้มีการพูดถึงกำแพงเมืองจีน ไม่ได้มีการพูดถึงตะเกียบ นอกจากนี้ยังไม่ได้มีการพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวยุโรปรู้สึก amaze และตื่นเต้นมากคือการรัดข้อเท้าของหญิงสูงศักดิ์ชาวจีน ทั้งๆที่จริงๆแล้วใครก็ตามที่ไปเมืองจีนช่วงนั้นน่าจะต้องได้มีการจดบันทึกสามสิ่งนี้เอาไว้เพราะอะไรครับหนึ่งกำแพงเมืองจีนนั้นใหญ่ยักษ์ไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์จะสร้างได้ สองครับชาวยุโรปนั้นกินอาหารเนี่ยด้วยช้อนและส้อมแต่กลับไม่ได้มีการบันทึกว่า คนจีนนั้นกินด้วยตะเกียบ นอกจากนี้วัฒนธรรมการรัดข้อเท้าของหญิงสูงศักดิ์เป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ยุโรปอีกด้วย คนที่ไม่เชื่อนะครับว่ามาโคโปโลไปเมืองจีนหรือไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ามาโคโปโลนั้นมีตัวตนจริงเชื่อว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะมีการประมวลผลจากพ่อค้านะครับชาวอาหรับพ่อค้าจากเอเชียกลางที่เดินทางไปค้าขายที่เวนิส จากนั้นประมวลออกมาและเล่าเรื่องที่เขาเนี่ยได้ยินได้ฟังมาให้รุสติเคโลได้ยิน แต่ขณะเดียวกันจะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงก็คงไม่ได้ครับเพราะว่าการที่เขาพูดถึงเงินที่เป็นกระดาษพูดง่ายไม่ว่าจะเป็นตัวแลกเงินก็ดี หรือจะเป็นธนบัตรก็ดีนะครับที่มีการใช้ในจีนครับในยุคดังกล่าวเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในยุโรปในช่วงเวลาของเขามาก่อนเพราะยุโรปยังใช้โลหะในการหลอมเป็นเงินโดยเฉพาะยิ่งเลยสกุลฟลอรินเป็นหลักเลยก็น่าจะบอกได้นะครับว่าเขาคงจะต้องไปเมืองจีนน่ะหรือประเทศที่มีการใช้กระดาษเป็นธนบัตรหรือว่าตัวแลกเงินจริงๆไม่งั้นจะเอาจินตนาการเหล่านี้มาจากไหนในช่วงนะครับปลายศตวรรษที่สิบสามและก็สิบสี่ นอกจากนี้ครับการที่เขาพูดถึงคลองใหญ่ขนาดยักษ์ที่น่าจะมีความหมายถึงต้ายุ่นเหอซึ่งเขาเนี่ยใช้เดินทางนะครับจากตอนเหนือของจีนลงมาตอนใต้เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ข้าหลวงนั้นคลองนั้นถ้าเกิดว่าเป็นต้ายุ่นเหอจริง ซึ่งมันก็น่าจะเป็นจริง ก็คือคลองซึ่งมันมีอยู่จริงในทางประวัติศาสตร์ซึ่งไม่ได้เคยถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ยุโรปมาก่อนเลย อีกส่วนหนึ่งครับคือบันทึกของเขาในเรื่องของสถาปัตยกรรมของสะพานนะครับที่ใช้ในการชะลอน้ำของหยางโจว คืออีกสิ่งที่เขาได้มีการบรรยายเอาไว้ว่ามีรูปลักษณ์อย่างไรและตรงกันนะครับกับความเป็นจริงที่มีอยู่ที่หยางโจวกันด้วยอีกหนึ่งประเด็นครับ มาโคโปโลเดินทางไปถึงจีนตอนที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี การที่เขาได้รับการแต่งตั้งจากราชสำนักให้เป็นข้าหลวงไปตรวจราชการที่แผ่นดินทางภาคใต้คือเจียงหนานนั้นเป็นสิ่งที่ฟังแล้วไม่สมเหตุสมผลเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ได้สอดคล้องกันอะไรกับความเป็นจริงของทางยุโรปนักสักเท่าไหร่ แต่ว่าครับ หากว่าไปดูบันทึกและวิธีการบริหารราชการแผ่นดินของราชวงศ์หยวนหรือว่ามองโกในช่วงเวลานั้น จะพบว่าสอดคล้องกันกับสิ่งที่มาโคโปโลเล่าครับเพราะพวกมองโกเองเขารู้ดีครับว่าตัวเองเป็นชาตินักรบพวกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อปกครอง พวกเขาเลือกที่จะใช้คนต่างชาติทุกทุกชาติที่พบเจอ ที่มิใช่ชาวฮั่นในการปกครองแผ่นดินจีน ดังนั้นการที่เราจะเห็นนะครับว่าข้าหลวงในราชสำนักของมองโกนั้นจะมีชาวชิตันนะครับชาวต้าเหลียวซึ่งถือได้ว่าสิ้นชาติไปแล้วมาเป็นข้าราชบริพารไม่ใช่เรื่องแปลก การนำเอาชาวหนุ่ยเจินบางส่วนซึ่งแพ้สงครามต่อพวกเขา มาปกครองชาวฮั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อพวกเขาเดินทางไปทำสงครามที่เอเชียกลางก็ได้นักปราชญ์ที่มีความสามารถเช่นนักปราชญ์ชาวอาหรับิกชาวมุสลิมนะครับเข้ามาทำการบริหารแผ่นดินของราชสำนักมองโกไปด้วย อีกประการหนึ่งครับ พวกมองโกครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยอมรับในเรื่องของความแตกต่างทางศาสนาและความเชื่อทุกรูปแบบเลยเปิดโอกาสให้คนที่นับถือศาสนาแตกต่างกันอยู่ร่วมกันในจักรวรรดิของพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นอิสลามเป็นพุทธโซโรแอสเตอร์หรือแม้กระทั่งศาสนาคริสต์ก็ตามดังนั้นไม่น่าแปลกใจละครับถ้าหากว่า Kublai Khan เนี่ยจะขอให้นักบวชวาติกันเข้าไปช่วยบริหารราชการแผ่นดิน นะครับเมื่อไม่ได้นักบวชหนึ่งร้อยคนหรือแม้กระทั่งสองคนเพราะว่าถอดใจกลับไปที่เวนิสก่อน ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเห็นมาโคโปโลถึงแม้ว่าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้มาเป็นผู้ตรวจราชการแผ่นดินลงไปยังพื้นที่เจียงหนาน สำหรับเรื่องของการที่เขาเนี่ยไม่ได้เคยเอ่ยถึงกำแพงเมืองจีนนะครับซึ่งมีความใหญ่มหึมาจนใครๆก็น่าที่จะมีการจดบันทึกนะครับนักประวัติศาสตร์บางส่วนก็บอกแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจแล้วครับเพราะกำแพงเมืองจีนเนี่ยเบื้องต้นเลยมีเอาไว้เพื่อป้องกันการรุกรานของบรรดาอาณารยชนทางเหนือเข้าสู่แผ่นดินฮั่นแต่ในเมื่อยุคสมัยของมองโกครับ กำแพงเมืองจีนไม่สามารถฟังก์ชันหน้าที่นี้ได้ เพราะว่าในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นหนุ่ยเจินก็ดีไม่ว่าจะเป็นมองโกก็ดีข้ามผ่านกำแพงเมืองจีนเข้ามาได้โดยง่าย ดังนั้นราชสำนักมองโกเองก็คงจะไม่ได้มองว่ากำแพงเมืองจีนนั้นเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่แต่มองว่าเป็นแนวป้องกันที่มีความล้มเหลวมากกว่า ดังนั้นจึงค่อนข้างยากนะครับในการที่จะตัดสินไปเลยบอกว่ามาโคโปโลนั้นไม่เคยไปเมืองจีนแต่ก็ยากเหมือนกันถ้าจะบอกว่าตัวเขานั้น เดินทางไปยังราชสำนักหยวนจริง แต่ทีนี้ครับสำนักสงฆ์โดเมนิกันที่เวนิสบ้านเกิดของเขาซึ่งปกตินะครับสำนักสงฆ์ปกติก็จะมีการจดบันทึกเรื่องราวทุกอย่างอย่างละเอียดก็เหมือนวาติกันแหละครับ ให้น้ำหนักนะครับว่าสิ่งที่รุสติเกโลบันทึกปากคำของมาโคโปโลนั้นเป็นความจริง บาทหลวงที่มีชื่อว่า Francesco Pipino ซึ่งเป็นผู้แปลบันทึกของรุสติเคโลจากภาษาเวเนเชียนฝรั่งเศสเป็นภาษาละติน และให้ชื่อหนังสือ Il Milione นะครับในภาษาละตินว่า Iter Merci Pauli Veneti ซึ่งถือได้ว่าเป็นฉบับที่สำคัญที่สุดและเป็นฉบับที่อ้างอิงกันเยอะที่สุดนี้นะครับ แปลหลังจากฉบับ original ภาษาฝรั่งเศสเวเนเชียนสามปี ฉบับที่เป็นภาษาละตินย้ำนะครับว่ามาโคโปโล ซึ่งทางด้านของบาทหลวง Pipino บอกว่าท่านได้เจอตัวจริงของมาร์โค โปโลด้วย ไปเมืองจีนมาจริง การติดต่อกระชับสัมพันธ์ทางการทูตของมองโกกับวาติกันในยุคพระสันตะปาปาต่อมาคืออินโนเชนตีที่สี่ก็คือช่วงปีเกิดของมาร์โค โปโล และพระสันตะปาเกรโกริโอเดชิโมหรือว่าพระสันตะปาปาเกรโกรีที่สิบในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีอยู่จริง นอกจากนี้บันทึกการเดินทางนี้เป็นบันทึกที่ช่วยให้การเผยแพร่คริสตศาสนาในตะวันออกไกล เกิดขึ้นเป็นจริงอย่างมากอีกด้วย ก็ถือเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยนะครับที่จะยืนยันนะครับว่ามาร์โค โปโลนั้นมีตัวตนจริงไหม เดินทางไปยังจีนจริงหรือไม่ แต่ก็ยากนะครับที่จะปฏิเสธครับว่าบันทึกการเดินทางของเขาเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสอดคล้องกันกับความเป็นจริงที่มีจริงอยู่ในจีน สมเหตุสมผลในระดับหนึ่ง และทำไมจึงไม่มีใครที่มีการจดบันทึกเรื่องราวของตัวเขามาร์โค โปโลเอาไว้เลย ไม่น่าแปลกใจแหละครับว่าช่วงที่เขาเดินทางออกจากเวนิสเขามีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาคือ nobody ในเวลานั้น สมัยที่เขาเดินทางไปที่จีน เขาถึงที่หยวนซ่างตูด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในคนต่างชาติจำนวนนับพันนับหมื่นที่รับใช้ราชสำนักหยวน ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีใครเนี่ยโฟกัสไปที่เขาและบันทึกถึงคนแบบเขากันอีกด้วย แต่ต้องยอมรับนะครับว่าความสนใจครับในเรื่องของโลกตะวันออก จักรวรรดิจีน ความมั่งคั่งที่ไม่มีใครเลยที่เคยได้เห็นมาก่อน เป็นการจุดประกายสังคมยุโรปในเวลานั้น ให้อยากที่จะเดินหน้าในการสำรวจโลกมากเกินไปกว่า comfort zone ของพวกเขา จนโคลัมบัสไปพบอเมริกา และจนกระทั่งนักสำรวจอื่นๆอีกมากมาย เดินทางไปพบพื้นที่ที่ไกลกว่านั้น ไปถึงจีน หรือแม้ว่าไกลสุดขอบโลกก็ตามแต่ และทั้งหมดนี้ครับก็คือแรงบันดาลใจจากหนังสือที่มีชื่อว่า Il Milione บันทึกโดยรุสติเกโลของนักเดินทางที่เราเชื่อว่าเขามีจริง มาร์โค โปโลครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.